แล้วนะ สอนแล้วนะ ก่อน ก่อนสอนต้องทักทายกันหน่อย สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เด็กๆลูกศิษย์ครูทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีวันปีใหม่พา
ไม่มีโรคไม่มีภัย ขยัน ขยันขยันตั้งใจเรียน
ให้บรรดาเราท่านรื่นร
พบแต่สิ่งดีงาม
ม เรื่องยามดีแปรปรีชา
อ่ะอวยพรแค่นี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลา
ชมยินดี
ยินดีแล้วทุกคน ก็ อวยพรเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเข้าเรื่องนะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ภาษานะคะ ก็คือการพูดต่อที่ประชุมชน ซึ่งเรื่องนี้ครูจะสอบปลายภาค ความจริงแล้วครูเคยพูดมา เกริ่นๆมาบ้างแล้วนะคะ การพูดต่อที่ประชุมชน หรือการพูดในที่ สาธารณชนนะคะ ก็จะมีเรื่องของ ประเภทของการพูดต่อที่ประชุมชนมีกี่ประเภท การเตรียมตัวการก่อนพูดในแต่ละประเภทนะคะ อย่างเช่น การพูดแนะนำตัว การพูดแบบต้นร่าง เราจะต้องมีวิธีการเตรียมพูดพร้อมที่จะพูดอย่างไรนะคะ และเคล็ดลับในการพูด ให้ประสบความสำเร็จ รวมทั้งประเมินการพูดว่าของเราพูดไป มีผลสำเร็จหรือมีประสิทธิภาพในการพูดแค่ไหน ต่อไปนะ พูดถึงการพูด การพูดคืออะไร ก็คือกระบวนการในการถ่ายทอดความรู้ ความคิดประสบการณ์ นักเรียนฟังนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายของชั่วโมง ครูจะมีฝึกให้นักเรียนลองทำ ยี่สิบ ข้อนะคะ ก็เตรียมกระดาษเอาไว้ด้วย เดี๋ยวบอกคะแนนว่าได้เท่าไหร่ เพราะ ยี่สิบ ข้อเราประเมินไปเองเนี่ย ฟังเรื่องที่ครู สอนเนี่ย วันนี้ชั่วโมงนี้แล้วนักเรียนได้ความรู้อะไรนะ การพูดก็คือกระบวนการถ่ายทอดความรู้ ความคิดประสบการณ์ อารมณ์ความรู้สึก จากผู้พูดก็คือจากผู้ส่งสารนั่นแหละนะ ไปยังผู้ฟังก็คือผู้รับสาร มนุษย์เนี่ยฝึกพูดตั้งแต่เริ่มแรกจากคนในครอบครัว ก็คือคุณพ่อคุณแม่จะฝึกเราพูด พูดอ่าไหนลองพูด แม่พ่อหม่าม้าป๊าป๊าอะไรเงี้ย พ่อแม่ก็ฝึกตั้งแต่เล็กๆนะภายในครอบครัว เพราะฉะนั้นก็มีพัฒนาการในการพูดเนี่ยพัฒนามากขึ้นมากขึ้น คือเรียนรู้จากคนในครอบครัวก่อนนะคะ จากการเรียนรู้ จากการไปเรียนที่โรงเรียนนะก็ฝึกพูด ให้ถูกต้องมากขึ้นนะออกเสียงอย่างเช่นรอเรือลอลิงนะก็ให้ชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่อนุบาลนะเพราะฉะนั้นการฝึกพูดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนะโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยนะมีการ ฟังก่อนฟังแล้วถึงจะพูดได้ใช่ไหมคะเรียนแบบคนที่เป็นใบ้ เขาไม่ เอ่อมีทักษะในเรื่องคืออวัยวะในการฟังเนี่ยเขาไม่ไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น เขาฟังไม่ได้นะเพราะนั้นเขาก็ฝึกพูดไม่เป็น เพราะนั้นคนเป็นใบ้ก็ต้อง จะในลักษณะคือการ การพูดไม่รู้เรื่องเพราะฟังไม่สมบูรณ์นะการฟังเขา รับรู้ในการฟังไม่ถูกต้อง ส่วนคนสายตาตาบอดตาเสียใช่ไหม เรื่องของการฟังน่ะถูกต้องแต่ว่าสายตาการรับรู้เนี่ยไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็ เขาก็จะมีเซนส์ธรรมชาติสอนเขาถ้าเขาตาบอดตั้งแต่ตั้งแต่เกิดนะมันก็จะมีเซนส์อีกอันหนึ่งเช่นเขาอาจจะรับรู้ด้วยการสัมผัสได้เก่งนะ หรือมีเสียงที่ไพเราะนักเรียนเคยสังเกตไหมนักร้องที่ตาบอดเนี่ย เขาร้องเพลงเพราะมากเคยได้ยินไหม ก็พรสวรรค์อีกอย่างหนึ่ง เพราะนั้นเขาบอกว่าการพูดนะมันก็จะควบคู่ไปกับทักษะของการเขียนและการอ่าน ต่อไปก็ บทของท่านสุนทรภู่นะก็บอกว่าเป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวพระชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจะ จงพิเคราะห์ให้เหมาะความก็บอกว่าคิดก่อนพูดนั่นเองนะ เพราะนั้นว่าเวลาเราจะคุยจะพูดอะไรเราต้องคิดก่อน สำหรับการพูดมีลักษณะสำคัญคือพูดเป็นรายบุคคล หรือจะพูดในที่ประชุมชนอย่างตอนนี้ครูถือว่าเป็นการพูดต่อที่ประชุมชน เพราะนักเรียนหลายคนกำลังฟังอยู่นะ ทีนี้การพูดต่อที่ประชุมชนเนี่ยเป็นการพูด ต่อหน้าผู้ฟังจำนวนมาก ในสถานที่อาจจะเป็นส่วนบุคคล หรือที่สาธารณะนะไม่จำกัดว่าบุคคลนั้นจะเป็นกลุ่มคนใดนะ แต่ผู้จะพูดเนี่ยคนที่พูดเนี่ยจะต้องรู้ก่อนว่า คนที่พูดคนที่ฟังด้วยนะคนที่รับสารเราเนี่ยอยู่ในวัยไหนประสบการณ์เท่าไหร่นะและมีอายุอายุเท่าไหร่มีจำนวนคนเท่าไหร่ เพราะนั้นผู้พูดจะต้องรู้รู้ล่วงหน้าก่อนยิ่งดีนะ ต่อไป การพูดต่อที่ประชุมชน มีอันนี้นักเรียนเวลาสอบมันค่อนข้างจะซับซ้อน เป็นช้อยนะ ก็จะมีประเภทของการพูดแบบวิธีนำเสนอ วิธีนำเสนอย้ำนะวิธีนำเสนอจะมีสี่ประเภท คือหนึ่งพูดโดยฉับพลันคุ้นๆไหมคะ สมมติว่า อ่าครูบอกว่าบุญญนุชอวยพรวันปีใหม่วันขึ้นปีใหม่ให้เพื่อนๆหน่อยซิให้ครูกับเพื่อนๆหน่อยซินี่คือพูดโดยฉับพลันนะบุญญนุชไม่รู้ล่วงหน้า นักเรียนอ่าบุญญนุชก็อาจจะเออเออเออตอนแรกแต่ถ้ามีไหวพริบดีบุญญนุชสามารถอวยพรได้เลย อ่าปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ไร้โรคไร้ภัยรวยๆนะอย่าจนอย่าเจ็บอย่าจนนะขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนี่คือพูดโดยฉับพลันเนี่ยยกตัวอย่างนะ ต่อไปพูดโดยอาศัยต้นร่าง อันนี้ก็จะเป็นพวกนักข่าวนะคือต้องร่างเอาไว้ก่อนว่าตัวเองต้องพร้อมที่จะพูดเรื่องอะไร จึงมีการเตรียมตัวนะ แล้วก็เนื้อหานี่ก็อาจจะแปลง ถ้อยคำให้เหมาะสมกับ สถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือเวลานะ ต่อไปพูดโดยท่องจำ อันนี้ง่ายมากนักเรียนท่องสูตรคูณท่องสูตรเคมี อันนี้แหละค่ะคือท่องจำเพราะนั้น การพูดแบบนี้มันจะไม่มีความรู้สึกเป็นธรรมชาตินะเพราะว่ากลัวจะจำไม่ได้กลัวจะท่องไม่หมด ต่อไปพูดโดยอาศัยจาก การอ่านจากร่างนักเรียนข้อข้อสองเนี่ยอาศัยต้นร่างกับข้อสี่เนี่ยจะคล้ายๆกันนะ ข้อสองกับข้อสี่เนี่ย นักพูดอย่างเช่นนักอ่านข่าวเนี่ยเขาจะอาศัย การพูดอาศัยต้นร่างกับ การอ่านจากร่างนะ ต่อไปเมื่อกี้การนำเสนออันนี้คือจุดมุ่งหมายการพูด โดยอาศัยจุดมุ่งหมายนะเน้นที่จุดมุ่งหมายก็มีสี่ประเภทเหมือนกันค่ะ สี่ประเภทคืออะไรหนึ่งพูดให้ความรู้จุดมุ่งหมายก็คือให้ความรู้ เป็นเรื่องของความเป็นจริงนะคะสองพูดโน้มน้าวใจนี่คือพวกที่ขายประกันนะหรือ กำลังจะขายสินค้านะก็โน้มน้าวใจให้ผู้ฟังนะ เชื่อถือแล้วก็คล้อยตามนะ ต่อไปพูดโดยจรรโลงใจนะจรรโลงใจก็คืออย่างพระท่านนะเทศ พูดเทศนาในวันสำคัญหรือในวันพระเนี่ยหรือพูดอย่างเช่น เอ่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วเรา เรานิมนต์ท่านมาให้ศีลให้พรเนี่ย ท่านก็จะพูดหรือไม่ก็ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออาวุโส ก็พูดจรรโลงใจแนะวิธีการปฏิบัติตนนะ ในชีวิตประจำวันนี้คือจรรโลงใจคือทำให้เรามีจิตใจที่มี มีพลังใจคิดบวกนั่นเอง ต่อไปพูดเพื่อค้นหาคำตอบ อันนี้ก็เหมือนกับครูกำลังอธิบายนักเรียนนะ วิธีการเรียนวิชานี้ก็คือ เราจะต้องตั้งใจฟังนะปัญหาอุปสรรคต่างๆคืออย่างเช่นวอกแวกเพราะไม่ได้อยู่ต่อหน้าครู หรืออาจจะกำลังเล่นเกมนี่ก็คือมีอุปสรรคมีปัญหาในการเรียนรู้ของครูนะคะ อันนี้คือจุดมุ่งหมายมีสี่ประเภท ต่อไป การพูดในที่ประชุมชนนะต้องพิจารณาถึงอะไรบ้าง วิธีการพูด ก็อาจจะพูดอย่างเช่นมี พลังใจคิด คิดโน้มน้าวในการพูดก็คือมีศิลปะในการพูดนั่นเองมีวาทศิลป์นั่นเอง เนื้อหาเยอะเกินไปไหมเหมาะสมกับ ผู้ฟังหรือเปล่านะคะนี่ก็คือ จะต้องมีข้อเท็จจริงด้วย แล้วก็ นโยบายก็คือจุดมุ่งหมายคล้ายๆกับจุดมุ่งหมายนโยบายนะ ของเนื้อหานั้นจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรก็มาถึงตรงนี้เลยจุดมุ่งหมายนะคะของเรื่องที่พูดพูดเพื่ออะไร อย่างเมื่อกี้สองข้อคือนำเสนอกับจุดมุ่งหมาย และโอกาสที่จะพูด อย่างตอนนี้ของครูคือไม่เป็นทางการใช่ไหม หรืออาจจะเป็นลักษณะกึ่งทางการเพราะว่าอย่างไรครูก็ต้อง ใช้ลิงก์ส่งใน YouTube เพราะนั้นครูจะพูดหยาบคายไม่ได้ นี่ขึ้นอยู่กับโอกาส ต่อไป การเตรียมตัวในการพูดเหมือนกันนะคะ จะให้ประสบความสำเร็จก็คือ ผู้พูดจะต้องกำหนดว่าเรามีจุดมุ่งหมาย พูดเพื่อสอนอะไรตอนนี้สอนให้นักเรียนได้ความรู้ได้ข้อหา ได้ข้อมูลจากเรื่องที่ครูกำลังจะอธิบายใช่ไหม แล้วเราก็วิเคราะห์ผู้ฟัง ตอนนี้ผู้ฟังของครูอยู่ในวัย อยู่ในวัยเท่าไหร่ไม่เกินสิบแปดนะสิบไม่เกินสิบแปดนะไม่ต่ำกว่าสิบห้า มีความรู้แค่ไหน จำนวนผู้ฟังตอนนี้ก็ยี่สิบประมาณยี่สิบห้าคนนะ ก็ ต้องคำนึงถึงผู้ฟังนั่นเองวิเคราะห์ผู้ฟังว่าเป็นยังไง อยู่ในวัยที่ กำลังที่จะเหมาะสมกับเรื่องที่กำลังฟังหรือเปล่าในทำนองนี้ ต่อไปขอบเขตในการ ในการเล่าเรื่องหรือการพูดนะก็บอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยจะดำเนินเรื่องไปแล้วก็สรุปเรื่อง ให้ผู้ฟังเนี่ยคือไม่มากเกินไปของครูก็ประมาณสี่สิบนาที เนื้อเรื่องก็เหมาะสมนะคือไม่ยากไปสำหรับพวกเรา ต่อไปการรวบรวมเนื้อหานะคะเมื่อกี้เป็นลำดับไหม ครูก็ลำดับว่า ประเภทของการพูดจุดมุ่งหมายมีการพูดพูดเพื่ออะไร พูดนำเสนอพูดเพื่อจุดประสงค์นะ ก็คือ เขาบอกว่าการรวบรวมเนื้อหาเนี่ยทำได้โดยการสัมภาษณ์ ครูก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลมานะ ไม่ได้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้สอบถามนะเพราะนั้นก็แล้วแต่ว่า ข้อมูลของครู จะยากมากแค่ไหนนะเพราะนั้นถ้าอยู่ในลักษณะกลางๆอ่ะข้อมูลครูก็ทั่วๆไป ผู้ฟังได้รับประโยชน์ไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ฟังตั้งใจเรียนหรือเปล่านั่นเอง ต่อไปเมื่อกี้นี้มีการลำดับเรื่องที่จะพูดไหม ก็รวบรวมข้อมูลที่จะพูดนะคะ ก็บอกว่าควรจะพูดเรื่องไหนก่อนหรือหลัง แล้วก็ใช้ภาษาเหมาะสมไหม ตอนนี้ครูใช้วจนะภาษาคือพูดใช้เสียงพูดแล้ววจนะภาษาครูอีกอันหนึ่งก็คือ มีข้อเขียนให้นักเรียนอ่านนะเพราะนั้น ครูไม่ได้ท่าทางไม่ได้ทำท่าทางก็คือไม่ได้ใช้อวจนะภาษา ไม่ได้ใช้ท่าทางไม่ได้ใช้เครื่องหมาย นะเพราะฉะนั้น ต่อไปนะก็ฝึกฝนการฝึกฝนก่อนที่เราจะพูดเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องฝึกก่อนเช่น เราอาจจะทำท่าประกอบการพูดหรือเปล่า เรามีสายตาส่งไปให้ผู้ฟังหรือเปล่าอันนี้ก็คือเราต้องฝึกฝนมา ต่อไป เคล็ดลับของการพูดให้ประสบผลสำเร็จนะคะคือต้องมีคุณธรรม คือไม่มีอคติต่อผู้ฟังเช่น ตอนนี้ครูอาจจะมีอคติต่อพีไม่รู้พียังอยู่หรือเปล่าใช่ไหมอ่ายังอยู่ เอมีแต่ชื่อ ไม่รู้ว่าตัวอยู่หรือเปล่าเนี่ยครูอคติแล้วใช่ไหม ต่อไปข้อสองมีความรู้ดีอ่าครูก็ต้องมีความรู้ พอที่จะให้นักเรียนได้รับถ่ายทอดไปซึ่งการถ่ายทอดนี่แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเข้าใจ หรือตั้งใจแค่ไหน สามมีเหตุผล นะมีเหตุและผลสี่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ตอนนี้ครูเข้าใจว่านักเรียนแต่ละคนกำลังอาจจะสนุกกับปีใหม่ยังไม่อยากเรียนนะครูก็เลยเตือนไปว่า วันนี้ เข้าออนไลน์นะคะใครสามารถเข้าได้ ห้าลำดับความคิดอย่างมีระบบและหกใช้ภาษา คือใช้ทั้งวจนะภาษาและอวจนะ วจนะคือพูดกับเขียนนะอวจนะก็คือ ท่าทางส่งเสียง สัญลักษณ์ ต่อไปการประเมินการพูดก่อนที่ประชุมนะ ก็ประเมินจากว่า เอาง่ายๆว่า นักเรียนฟังครูหรือเปล่าเมื่อครูถาม นักเรียนตอบได้ไหมเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดลองลองดูนะ แล้วก็วิเคราะห์เนื้อหา วิเคราะห์ผู้ฟัง ครูก็จะใกล้จะทดสอบแล้วนะ การประเมินนี้อาจจะเป็นรายบุคคลหรือกลุ่มก็ได้เดี๋ยวครูจะประเมินนักเรียนเป็นทั้งบุคคลและทั้ง กลุ่มไปเลยนะคะ พร้อมยังข้อที่หนึ่ง นักเรียนลองดู ทุกคนลองเขียนในสมุด สมุดกระดาษของนักเรียนเปล่าๆเองก็ได้นะว่า ข้อหนึ่งควรตอบว่าอะไร ข้อหนึ่ง การพูดแสดงความรู้ความคิด ทัศนะ ความรู้สึกและความต้องการ ของความต้องการต่อผู้ฟังจำนวนมากเอาใครมา อ๋อไรวิน ไรวินไรวินมาพอดีครูกำลัง ทดสอบเลย กำลังทดสอบนะไรวินเช็คชื่อหน่อย ไรวินทำแบบทดสอบแบบฝึกหัดอันนี้สิ เมื่อกี้มันเข้ามาจะได้ คนที่เข้ามาฟังยัง ไม่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าข้อหนึ่งตอบอะไรคะ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นต่อบุคคลจำนวนมากๆการพูดแบบใด พีรพัฒน์ ถ้าพีรพัฒน์อยู่ตอบ ข้อหนึ่งตอบอะไรคะ พี่น่ะเห็นไหมไม่อยู่จริงด้วย ไม่อยู่คือไม่ได้เข้านะ เช็คเช็คชื่อ
ครับ <coughs> อะไรครับอะไรอะไรอะไร
เอาพีข้อหนึ่งตอบอะไร ปุกกำลังจะ ติ๊กชื่อพีว่าพีไม่อยู่ ข้อหนึ่ง พูดแสดงความรู้ความคิด ต่อบุคคลจำนวนมากๆเป็นการพูดแบบใด ข้อสอบปลายภาคนะเนี่ย เริ่มให้ข้อสอบตั้งแต่ชั่วโมงแรกของปีใหม่เลย พี่ตอบอะไร พี่มองดีๆ
ขอไข่ขอไข่ครับขอไข่
หัวใครเหรอ
ไม่รู้ครับไม่ขอไข่ก็กอไก่
พี่นี่ดูหัวข้อ วันนี้เราเรียนการพูดต่อประชุมชน
อ๋อ
เพราะนั้นข้อหนึ่งเป็น กอไก่ ใครได้คะแนนติ๊กเอาไว้เลย ทดสอบตัวเอง นี่คือก่อนเรียนนะ อันนี้มันหลังเรียนแล้วเนี่ย ทดสอบก่อนเรียนแล้วหลังเรียน ติ๊กไปเลย ข้อหนึ่งกอไก่ครูไม่ขีดให้นะ ต่อไปครูเฉลยแต่ครูไม่ขีดเพราะว่ามีคนที่ไม่ได้เข้าเรียน ข้อสองสิ่งที่ต้องคำนึงในการพูดต่อประชุมชนคืออะไร กเรื่องใกล้ตัวขอเรื่องเกี่ยวกับสังคมและส่วนรวมคอควายเรื่องที่ให้ความรู้และไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหายงองูควรให้ความรู้ทางวิชาการ ครูถาม เลขที่สิบหกอ่ะ อยู่ไหม ต้องถามคนที่คิดว่าไม่อยู่ สิบหก เร็วๆนี่กว่าจะถึงยี่สิบข้อนะครูมารอพวกเรา เนี่ยไม่อยู่อีกแล้วจะหมดเวลาแล้ว อย่างนั้น นักเรียนลอง เลือกตัวเลือกนะคะอย่างเช่นข้อหนึ่งนักเรียนเลือกกหรือเลือกขออะไรเงี้ยข้อสองครูเฉลยเลยนะจะหมดเวลาแล้ว ข้อสอง ขอควายค่ะ เป็นเรื่องที่ให้ความรู้และไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย ต่อไปข้อสาม ข้อใดไม่ใช่การพูดต่อประชุมชน ที่แบ่งตามวิธีนำเสนอ เอ่อ แบ่งตามวิธีนำเสนอ เฉลย ข้อขอไข่พูดเพื่อจรรโลงใจ อันอื่นเป็นการนำเสนอหมดเลยจำได้ไหม พูดฉับพลัน ต้นล่าง อ่านจากต้นล่างนี่พูดฉับพลันที่เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างอวยพรวันปีใหม่ ต้นร่างกับอ่านต้นล่างนี่ก็นำเสนอก็คือนักข่าวนักอ่านข่าว จุดประสงค์อันนี้จรรโลงใจพูดเพื่อจุดประสงค์ ต่อไปข้อสี่ ข้อใดไม่ใช่การพูดต่อประชุมชนที่แบ่งตามจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมาย ข้อกอไก่ข้อสี่กอไก่ ใครคิดไม่ทันครูเช็คให้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน ข้อห้า ข้อใดไม่ใช่การพูดต่อประชุมชนที่แบ่งตามเนื้อหาที่พูด ข้อใดไม่ใช่การพูด ต่อประชุมชนที่แบ่งตามเนื้อหาที่พูด ข้อห้า การพูดเพื่อการบริหารข้อห้าขอควาย ข้อหก ข้อใดไม่ใช่การพูดต่อประชุมชนที่แบ่งตามโอกาส สองเรื่องนี้ครูไม่ได้ย้ำเพราะนั้น ก็เป็นการทำแบบทดสอบ ก่อนเรียนละกัน ข้อใดไม่ใช่การพูดต่อประชุมชนโดยแบ่งตามโอกาส เฉลยข้ององู ข้อเจ็ด ข้อใดไม่ใช่การพูดต่อประชุมชนที่แบ่งตามรูปแบบ รูปแบบ มีการบรรยาย มีการโต้วาที มีการอภิปราย ข้อเจ็ดตอบกอไก่ ข้อเจ็ดตอบกอไก่ ต่อไปข้อแปด ข้อใดจัดเป็นการพูดกับคุณค่าและคุณความดี ข้อแปด พูดถึงคุณค่าและคุณความดี ก็เป็นพูดเกี่ยวกับวีรกรรมความซื่อสัตย์ของพันท้ายนรสิงห์ ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้า การพูดที่ต้องอาศัยความรอบรู้เชี่ยวชาญ เป็นพิเศษนะ ก็ต้องเป็นการพูดแบบอภิปราย ข้อสิบ นักเรียนตอบไม่ทันแน่ครูจะรีบไป ข้อสิบ จากเรื่องนักเรียนคนหนึ่งพูดหน้าห้องนะ ผู้พูดได้ชี้เห็นโทษของการทรมานสัตว์ไว้อย่างไร ข้อสิบ ตอบกอไก่ ผู้ทำบาปจะได้รับผลเลวร้ายตอบสนองไม่ช้าก็เร็ว ต่อไปเราดูข้อนี้ก่อน อ่านโจทย์ก่อนในใจ วันนี้ผมได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่นี่ ผมยิ่งเกิดความซาบซึ้งและประทับใจยิ่งขึ้น ที่ได้เห็นทุกคนมีความรักสามัคคีกัน ช่วยกันต่อแผ่เพื่อให้เป็นพาหนะขนย้ายเด็กและคนชราที่ไม่สามารถช่วยตนเองได้ รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้และสัตว์เลี้ยงต่างๆ ให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย ผมได้เห็นภาพของพ่อแม่พี่น้องนำข้าวปลาอาหาร ที่พอจะเหลืออยู่มาแบ่งปันกัน ความมีน้ำใจที่พ่อแม่พี่น้องมอบให้แก่กันในยามทุกข์ยากและเดือดร้อนเช่นนี้ ทำให้ผมและคณะเกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่นำมามอบให้วันนี้มีค่าเพียงน้อยนิด เทียบไม่ได้เลยกับค่าน้ำใจที่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน อันนี้ข้อสิบเอ็ดตอบกอไก่แล้วนะเมื่อกี้นี้ต่อไปข้อสิบสองข้อความข้างต้นเป็นการพูดจรรโลงใจอย่างไร สิบสองตอบให้กำลังใจและมีความหวัง สิบสามการพูดที่แบ่งออกเป็นสองอย่างคือฝ่ายค้านและฝ่ายเสนอ ก็คือโต้วาทีนี่ค่ะ สิบสี่ ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของการพูดต่อประชุมชนข้อสิบสี่นี่เห็นเข้าเข้าไหม ตอบกอไก่ วิธีการสร้างชื่อเสียงให้แก่ผู้พูด สิบห้า ตอนนี้ครูติ๊กให้เห็นเห็นอยู่นะ ข้อใดไม่ใช่จุดประสงค์ของการพูดต่อประชุมชน สิบห้าคือแถลงนโยบาย สิบหก ถ้านักเรียนต้องการกล่าวคำปราศัยต่อเพื่อนๆในโอกาสที่สอบไล่ได้ และได้เข้าเรียนในที่โรงเรียนแห่งใหม่นักเรียนเลือกแบบใดต้นร่างอาศัยต้นร่าง สิบเจ็ด สิ่งที่ไม่ควรพูดต่อประชุมชนก็คืออะไรคะ พูดในสิ่งที่รับรู้กันเฉพาะผู้ฟังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง สิบแปด ข้อใด ใช้ประเมินต่อคำพูดประชุมชนได้ดีขอข่ายครูไปเร็วแล้วนะ สิบเก้าการเตรียมตัวต่อประชุมชนถือเป็นการพูดที่ดีสิบเก้าตอบงองู และยี่สิบ ถ้านักธุรกิจคนใดคนหนึ่งเชื้อเชิญจากโรงเรียนแห่งหนึ่งไปเล่าประสบการณ์ ข้อนี้ให้ตอบ คอควายนะข้อยี่สิบ คอควาย ว่าทันละ นักเรียนทันไม่ทันไม่รู้นะแต่ครูจะรีบไปละไหวละ ก็เป็นอันว่า เดี๋ยววันนี้ครูส่งคลิปให้กับเพื่อนหลายคนที่ วันนี้ลาครู มา ยี่สิบหก คน เดี๋ยวครูขอเช็คชื่อใหม่ นักเรียน ทันไหมทำกันได้ทันหรือเปล่า ไม่ทันใช่ไหม แต่ขอบอกเลยนะครูจะสอบเป็นข้อสอบปลายภาค อาคเนไม่มานะ สุปการไม่เข้านะ อามิตาคณิสรไม่เข้า ก็ตกลงแค่นี้เลย มีใครอยากจะบอกอะไรไหม ครูขาหนูทำไม่ทันค่ะ ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่า ครูได้บอกลักษณะของข้อสอบปลายภาคไปแล้ว ต้องมียี่สิบข้อเนี่ยมันต้องมี สิบข้อเลย นั้นข้อสอบวันนี้ก็คือ นักเรียนได้รู้ก่อน ตกลงไม่มีใครเพิ่มนะครูเช็คชื่อแล้ว ดังนั้นก็ เตรียมเรียนต่อไป